แกร่งสุดที่เคยมีมา ผัง 11 ตัวจริงทีมชาติไทยU20 สู้ศึกชิงแชมป์เอเชีย เจอญี่ปุ่นเกาหลีใต้เป็นไง ทัพช้างศึกทีมชาติไทยU20 ชุดบูร็อกภายใต้การทัพของหัวหน้าโค้ชเจ้าบราซิล เอเมอร์สัน เปเรราเตรียมลุยศึกฟุตบอลU20 ชิงแชมป์เอเชีย 2025 รอบสุดท้ายที่สาธารณรัฐประชาชนจีน ระหว่างวันที่ 6-23 กุมภาพันธ์ เปิดผัง 11 ตัวจริงทีมชาติไทยU20 ภายใต้ระบบ 3-4-3 ลุยศึกเอเชีย ผู้รักษาประตู อานัสสำราญ กองหลัง ขวาไปซ้าย สิงหามาราสะ เจรพลแซ่ลิ่ว เจสพัฒน์ควรถนอม กองกลาง คู่กลาง จอห์นมิติเนน ดุษฎี บุรณจุธานนท์ วิงเรียมเส้น ขวาซ้าย พิเนศเหล่าวิวัฒน์ปิยวัฒน์เปรตา สามประสานแดนหน้า เอราวัณ การ์นิเยร์ เคแลน ธนาดอนไรอัน ธนกฤษโชติเมืองปัก ทั้งนี้ ทัพช้างศึกบูร็อก อยู่กลุ่มดี ร่วมสายกับญี่ปุ่นเกาหลีใต้และซีเรีย ทีมชาติไทยจะประเดิมเกมแรกพบกับทีมชาติญี่ปุ่น ณ เซินเจิ้นยูฟุตบอลเทรนนิ่งเบสพิท1ในวันที่ 14 กุมภาพันธ์สำหรับการแข่งขันในครั้งนี้ จะเอา4ชาติตัวแทนจากทวีปเอเชีย ไปแข่งขันศึกฟุตบอลU20 ชิงแชมป์โลก 2025 หรือ FIFA U20 World Cup 2025 ที่ประเทศชิลี สุดช็อกทีมชาติศรีลังกา เปิดโฉม 11 ตัวจริง ดวลทีมชาติไทย นึกว่าทีมรวมดารายุโรป สื่อต่างประเทศเปิดโฉม 11 ตัวจริงทีมชาติศรีลังกา ที่จะประเดิมเกมแรกพบกับทีมชาติไทย 25 มีนาคมนี้ งานนี้ไม่ใช่งานง่ายสำหรับทีมชาติไทยซะแล้ว เมื่อโผรายชื่อทีมชาติศรีลังกา ที่จะพบกับทีมชาติไทยล้วนแล้วเป็นผู้เล่นแข้งโอนสัญชาติทั้งสิ้น ผู้เล่นส่วนใหญ่ล้วนแล้วมาจากยุโรปทั้งนั้น ทั้งเยอรมัน อังกฤษ สวีเดน เนเธอร์แลนด์ รวมถึงออสเตรเลีย นึกว่าไทยกำลังเจอกับทีมรวมดารายุโรป ทั้งนี้มาซาตาระอิชิเตรียมนำทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุดใหญ่ลุยศึกเอเชียนคัพ 2027 รอบคัดเลือก ซึ่งจะเปิดฉากขึ้นเดือนมีนาคมที่จะถึงนี้ โดยทีมชาติไทยอยู่กลุ่มดีร่วมสายกับเติร์กเมนิสถาน ไต้หวันและศรีลังกา จะประเดิมเกมแรกในบ้านพบกับทีมชาติศรีลังกา ในวันที่ 15 มีนาคมนี้ จะแข่งขันที่สนามราชมังคลากีฬาสถาน ทีมชาติไทยจำเป็นต้องเก็บชัยชนะให้ได้สถานเดียวเท่านั้น ซึ่งการแข่งขันในรอบนี้จะเอาแชมป์กลุ่มเพียงหนึ่งเดียวไปเล่นรอบสุดท้ายเอเชียนคัพ 2027 ที่ประเทศซาอุดิอาระเบีย ส่งใจเชียร์เทพเม็ดเนรุกไทยดวลบาร์เซโลนาลุ้นแชมป์คืนนี้กองหน้าไทยลุ้นแชมป์แรกส่งใจเชียร์มูฮัมหมัดอุสมานมูซากองหน้าตัวเก่งทีมชาติไทยลุ้นแชมป์แรกกับจิมบี้คาตาเฮนาพบบาร์เซโลนาทีมใหญ่สเปนในศึกฟุตซอลซูเปอร์โกปาเดเอสปัญญาฟุตซอลลีกสเปน 2024 โดยเทพเม็ดมูฮัมหมัดอุสมานมูซาดาวยิงฟุตซอลทีมชาติไทยลุ้นปลดล็อกแชมป์แรกบนเวทีลีกสเปนกับต้นสังกัดจิมบี้คาตาเฮนาในศึกฟุตซอลซูเปอร์โกปาเดเอสปัญญาซึ่งจะพบกับบาร์เซโลนาคืนวันนี้ 18 มกราคมเวลาตี 2 เช้าวันที่ 19 มกราคมตามเวลาประเทศไทย หากมูฮัมหมัดอุสมานมูซาสามารถพาทีมเก็บชัยชนะได้จะเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้ทันที โดยจะพบกับผู้ชนะระหว่างเอลเปรโซมูเซียหรือเรอัลเบติส อำลากิเลนผยอง บราวน์เผยความในใจถึงเมืองทองหลังย้ายซบทีมใหม่ลีกประเทศจีน เฟลิซิโอ บราวน์อดีตหัวหอกสโมสรเมืองทองยูไนเต็ดไทยลีก1โพสต์อำลากิเลนผยองหลังย้ายซบลีกประเทศจีน 18 มกราคม เฟลิซิโอ บราวน์ส่งสารสำคัญถึงสโมสรเมืองทองหลังเจ้าตัวหมดสัญญากับสโมสรเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยโพสต์รูปพร้อมกับข้อความที่แปลเป็นไทยได้ว่าขอบคุณประเทศไทยและเมืองทองยูไนเต็ดสำหรับช่วงเวลาที่น่าจดจำที่เราเล่นร่วมกันผมรู้สึกมีความสุขและขอบคุณได้เชียร์ร่วมกับเพื่อนร่วมทีมผู้สนับสนุนและสมาชิกของสโมสรขอให้สโมสรประสบความสำเร็จในอนาคตและในช่วงเวลาที่เหลืออยู่ของฤดูกาลนี้เมืองทองและสโมสรจะอยู่ในใจผมเสมอผมจะกลับมาที่นี่อย่างแน่นอนโดยบราวน์ได้ย้ายไปเล่นให้กับทีมหยานเปียนหลงติงทีมจากประเทศจีนลีกรองในศึกไชน่าลีกวันและเป็นสโมสรในประเทศจีนเป็นทีมที่ 3 ของเจ้าตัวหลังจากเคยเล่นให้กับทีมโอฮั่นแยงซีริเวอร์และชิงเต่าไหหนิว FC ขอนแก่นประกาศ 31 รายชื่อลุยศึกไทยลีก 2024 เลข 2 จงอางผยองประกาศ 31 รายชื่อนักเตะพร้อมหมายเลขเสื้ออย่างเป็นทางการชุดสู้ศึกในเลข 2 ของฤดูกาล 2024 และ 25 ในเลขที่ 2 ขอนแก่นยูไนเต็ดจัดการทัพนักเตะใหม่เข้ามา4 ราย ซึ่งประกอบไปด้วยชุนยะ สุกานุมะ สตีเวนลองจิว นพพลพลคำ และณัฐพัฒน์มากท้วม และมีการปล่อยนักเตะออกไป7 รายประกอบไปด้วย ลีซังจิน สตีฟ อัมรี สัมพันธ์เกษี ธรรมยุทธต้นคำ สหรัฐโพสี ธนวัน เอื้อธนไพศาล และทิติพล หาดจันทร์ยืมตัวโดยรายชื่อนักเตะทั้ง 31 รายของขอนแก่นยูไนเต็ดชุดลุยศึกไทยลีก 2024 เลข 2 มีดังนี้ หมายเลข 1 เจรวัฒน์บังทพันธ์ หมายเลข 2 กิตติชัยใยดี หมายเลข 4 ธินกรอสุรินทร์ หมายเลข 5 เดียโก้ หลุย แลนดิส บราซิล หมายเลข 6 ปานเดชา เงินประเสริฐ หมายเลข 7 ชิจนุพงษ์โชติ หมายเลข 8 ริว ซึงวู เกาหลีใต้ หมายเลข 9 จักริดพลพล หมายเลข 10 ทวิน บุตรสมบัติ หมายเลข 11 สตีเฟนลองจิว ฝรั่งเศส หมายเลข 13 สิริวัฒน์อิงแก้ว หมายเลข 14 วรลิศ มุงคล หมายเลข 15 ภัทรพล จันทร์สุวรรณ หมายเลข 17 พานุพงษ์ หานสุริ หมายเลข 18 นพพลพลคำ หมายเลข 19 ลอสเซมี่ คาราบูเอ ฝรั่งเศส หมายเลข 21 พงศพักตั้งทรัพย์ หมายเลข 22 จิรเดช ใต้จันกอง หมายเลข 23 อดิศักดิ์ ซอสงเนิน หมายเลข 24 กิตติพัฒน์ อินทวงศ์ หมายเลข 27 ชัดชัย เจียกลาง หมายเลข 28 วสันต์ โฮมเสน หมายเลข 32 เบรเนอร์ อัลเวส ซาบิโน บราซิล หมายเลข 35 พานุพงศ์ พลซา หมายเลข 43 ศักดิ์สิทธิ์ จิตตวิจารณ์ หมายเลข 51 ชุนยะ สุกานุมะ ญี่ปุ่น หมายเลข 59 พงวรินทร์ อินธรรมา หมายเลข 77 พรากร บอกลาง หมายเลข 81 พงศนาค ชำนาญผล หมายเลข 98 เจษฎาพร มัคครม และหมายเลข 19 ณัฐพัฒน์มากถวมสำหรับโปรแกรมแข่งขันนัดต่อไปของขอนแก่นยูไนเต็ดในศึกไทยลีกจะบุกไปเยือนบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่สนามช้างอารีนาในวันอาทิตย์ที่ 19 มกราคมเวลา 18 นาฬิกา แฟนๆคิดเห็นกันอย่างไรแต่ละข่าวนะครับเชิญคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ